องพี่น้องสองผู้นำด้านหน้าเวทีครับเอกฟ้ารุ่งและน้องบูมปฏิเทพครับรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับอดิเทพฟ้ารุ่ง เบาๆลูก น้องโอมระวังฟันเหยินด้วยลูก เดี๋ยวจะไปโดนทวนของเข้า ฟ้าสุเมธสู้ไม่ได้คนล่าถอยครับ กองทัพ สองแผ่นดินระหว่างนครค่ำกับหงสาสู้